เคยเป็นกันไหมครับ ได้เราเตอร์ตัวใหม่เอี่ยมมา แล้วก็แบบจะเริ่มตรงไหนก่อนดีเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลย วันนี้เราจะมาจับมือทำกันเลย เปลี่ยนเรื่องเทคนิคยากๆ ให้เป็นเรื่องง่ายๆ ตั้งแต่แกะกล่องออกมาจนท่องเว็บได้ชิวๆเลยครับ ไปดูกัน ไม่ต้องกังวลไปเลยนะฮะ ในนี้เราจะพาไปดูทีละสเต็ปทีละขั้นตอนเลย เอาแบบง่ายที่สุด รับรองว่าดูจบแล้วเนี่ย ใครๆก็ทำตามได้แน่นอน โอเค มาเริ่มกันเลย สเต็ปแรกเนี่ยสำคัญที่สุดเลย มันเหมือนกับการที่เราต้องไปบอกเราเตอร์ของเราก่อนว่า เฮ้ ประตูออกไปสู่โลกอินเทอร์เน็ตน่ะอยู่ทางนี้นะ ซึ่งก็คือการเชื่อมต่อเข้ากับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต หรือที่เขาเรียกกันว่า ไอ เอส พี นั่นเองครับ ไอ้วิธีการเชื่อมต่อที่ส่วนใหญ่เราใช้กันเนี่ยเขามีชื่อเรียกเท่ๆว่า พี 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 โอ อี นะครับ ไม่ต้องไปจำชื่อเต็มมันก็ได้ แค่รู้ว่าคอนเซปต์มันง่ายมากๆเลย มันก็คือการที่เราต้องใช้ username กับ password ที่ได้มาจากค่ายเน็ตนะครับ เพื่อล็อกอินเข้าไป นึกภาพตามง่ายๆ ก็เหมือนเราล็อกอินเข้า Facebook หรืออีเมลเลย คล้ายๆกันเลย แล้วทำยังไงล่ะ ง่ายนิดเดียวครับ แค่เข้าไปที่หน้าตั้งค่าของเราเตอร์นะ แล้วก็หาเลย connection type หรือประเภทการเชื่อมต่อ ให้เลือกเป็น พี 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 โอ อี จากนั้นก็กรอก username กับ password ที่ได้มา เช็คให้ถูกเป๊ะๆนะครับ กดตกลงปุ๊บ แค่นี้เอง เราเตอร์ของเราก็เหมือนกับมีกุญแจไขประตูไปสู่โลกอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว เอาล่ะ พอเรามีประตูออกไปสู่โลกข้างนอกได้แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ถึงเวลามาสร้างบ้านของเรากันแล้ว บ้านในที่นี้ก็คือเครือข่ายส่วนตัวของเราเองนั่นแหละ เพื่อให้อุปกรณ์ทุกชิ้นในบ้านเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นมือถือ คอมพิวเตอร์ สมาร์ททีวี หรืออะไรก็ตามแต่ สามารถคุยกันรู้เรื่อง แล้วก็พากันเดินออกไปใช้อินเทอร์เน็ตผ่านประตูบานที่เราเพิ่งเปิดเมื่อกี้นี้ได้ ก่อนจะไปไกลกว่านี้ ต้องมารู้จักกับคำว่า ไอ พี address กันก่อน มันคืออะไร คิดภาพตามง่ายๆเลยครับ มันคือเลขที่บ้านดีๆ นี่เอง อุปกรณ์ทุกชิ้นที่อยู่ในเน็ตเวิร์กเราเนี่ยจะต้องมีเลขที่บ้านของตัวเองที่ไม่ซ้ำกันเลยนะฮะ เพื่ออะไร ก็เพื่อให้มันส่งข้อมูลหากันได้ถูกตัวไงครับ ไม่งั้นเดี๋ยวส่งจดหมายผิดบ้านกันพอดี และนี่เลยครับ เลขที่บ้านของพระเอกของพระเอกเรา ตัวเราเตอร์เอง หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง จำเลขนี้ไว้ก็ได้นะครับ มันเปรียบเสมือนที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน หรือศูนย์บัญชาการของเน็ตเวิร์กเราเลย เวลาจะเข้าไปตั้งค่าอะไรต่างๆ เนี่ย เราต้องมาเคาะประตูบ้านเบอร์นี้แหละ และก็ไม่ต้องกังวลว่าเราเตอร์ของเราจะเป็นเลขอื่นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเลขนี้เรียกได้ว่าเป็นค่ามาตรฐานโรงงานเลย เราเตอร์ที่ใช้ตามบ้านแทบจะทุกยี่ห้อ ก็จะใช้เลขนี้เป็นค่าเริ่มต้น ดังนั้นเวลาจะเข้าไป set up อะไรใหม่ๆ เนี่ย ก็เริ่มต้นจากเลขนี้ได้เลย ทีนี้มาถึงส่วนที่ผมว่ามันเหมือนเวทมนต์เลยนะ ในการตั้งค่า network มันคือสิ่งที่เรียกว่า D H C P ครับ เจ้า D H C P เนี่ย มันเปรียบเสมือนผู้ช่วยส่วนตัวที่ฉลาดมากๆเลย ที่จะคอยจัดการเรื่องน่าปวดหัวให้เราแบบอัตโนมัติทั้งหมดเลย แล้วมันทำอะไรล่ะ D H C P คือระบบที่จะคอยแจกเลขที่บ้าน หรือ I P address ให้กับอุปกรณ์ทุกชิ้นที่เข้ามาเกาะ Wi-Fi บ้านเรา มันแจกให้เองเลยนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งกรอกเลขให้มือถือเครื่องนี้ คอมเครื่องนั้น ทีละเครื่องเครื่องให้วุ่นวายเลย สะดวกสุดๆ อ่ะ ลองดูภาพนี้นะครับ จะเห็นว่า network ของเราเนี่ย มันมีเลขอยู่ สอง ส่วนหลักๆ เลย ด้านซ้ายนั่นคือ I P ของเราเตอร์ ก็คือที่อยู่ของผู้ใหญ่บ้านที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ ส่วนด้านขวาเนี่ยคือช่วงของ I P address หรือพูดง่ายๆก็คือ ทะเบียนบ้านที่ผู้ใหญ่บ้านคนนี้จะเอาไว้แจกให้กับลูกบ้านที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ อย่างมือถือหรือคอมพิวเตอร์ของเรานั่นแหละครับ แล้วจะเปิดใช้งานมันยังไง โอ้โห ง่ายมากๆครับ แค่เข้าไปในหน้าตั้งค่า แล้วหาคำว่า D H C P server แล้วก็ติ๊ก enable หรือเปิดใช้งานแค่นั้นเลย จากนั้นเราก็แค่ไปกำหนดว่า เออ จะให้เริ่มแจกเลขที่บ้านเบอร์อะไรดี เช่น เริ่มที่เบอร์ ร้อย ละกัน แล้วจะให้มีบ้านได้ทั้งหมดกี่หลัง สมมุติว่า ห้าสิบ หลัง ทีนี้เราเตอร์มันก็จะจัดการเองเลยครับ มันจะแจก I P ตั้งแต่เบอร์ ร้อย ร้อยหนึ่ง ร้อยสอง ไปจนถึง ร้อยสี่สิบเก้า ให้เองเลย สบายมาก มาแล้วมาถึงขั้นตอนที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันมากที่สุดแล้ว นั่นก็คือการตั้งค่า Wi-Fi นั่นเอง เราจะมาสร้างเครือข่ายไร้สายของเรากัน จะได้ใช้อินเทอร์เน็ตกันแบบที่ไม่ต้องมีสายมาเกะกะวุ่นวาย อย่างแรกสุดเลยของการตั้งค่า Wi-Fi ก็คือ การตั้งชื่อ ใช่ครับ ตั้งชื่อเครือข่ายของเรา ในทางเทคนิคเขาจะเรียกว่า S S I D นะครับ มันก็คือชื่อ Wi-Fi ที่จะโผล่ขึ้นมาบนจอมือถือหรือคอมของเรา เวลาที่เรากดค้นหาสัญญาณนั่นแหละ ตรงนี้แหละครับ คือพื้นที่แห่งความคิดสร้างสรรค์ จะตั้งชื่อให้เท่ ให้กวน หรือให้น่ารักแค่ไหน จัดเต็มไปได้เลย ขั้นตอนการตั้งค่าก็มีไม่กี่อย่างเองครับ หนึ่ง คือเปิดสัญญาณ wireless ก่อนเลย สอง ก็ตั้งชื่อ S S I D ที่เราเพิ่งคิดได้เมื่อกี้ สาม คือเปิด S S I D broadcast อันนี้สำคัญนะ เพื่อให้เครื่องของเรามองเห็นชื่อ Wi-Fi นี้นะครับ และสุดท้ายคือการเลือกช่องสัญญาณหรือ Channel ปกติแล้วเนี่ยเขาจะแนะนำให้เลือกช่อง หนึ่ง หก หรือ สิบเอ็ด เพราะอะไร เพราะว่า สาม ช่องนี้มันเป็นช่องที่สัญญาณไม่กวนกันเองครับ มันจะช่วยลดโอกาสที่ Wi-Fi เราจะไปตีกับของเพื่อนบ้านได้นั่นเอง โอเค ตอนนี้เรามีบ้านดิจิทัลที่สวยงามเป็นของตัวเองแล้วนะ มีชื่อเท่ๆแล้วด้วย แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆมากๆเลยนะคะ มองข้ามไปไม่ได้เด็ดขาด นั่นก็คือเรื่องความปลอดภัยครับ มันก็เหมือนเราสร้างบ้านเสร็จแล้ว แต่ยังไม่ได้ติดประตู ติดลูกบิดนะครับ ต้องมาล็อกบ้านกันก่อน ลองคิดภาพตามดูนะคะ ถ้าบ้านเราไม่ล็อกประตู ใครก็ไม่รู้เดินเข้ามาเปิดทีวี เปิดแอร์ ใช้ตู้เย็นของเราได้ตามสบายเลย คงไม่ดีใช่ไหมครับ Wi-Fi ก็เหมือนกันเป๊ะเลย ถ้าเราไม่ใส่รหัสผ่านไว้เนี่ย ใครก็ได้แถวนั้น ก็เข้ามาเกาะใช้เน็ตเราได้ฟรี ๆ เลย ผลที่ตามมาคืออะไร หนึ่ง. เน็ตเราช้าลงแน่ ๆ และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ข้อมูลส่วนตัวของเราอาจจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไป เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยคือต้องเลือกระบบความปลอดภัยครับ เวลาเข้าไปตั้งค่าเนี่ยมันจะมีตัวเลือกให้เราเห็น อย่าง ดับเบิลยู อี พี หรือ ดับเบิลยู พี เอ สองตัวนี้บอกเลยว่าเก่าไปแล้วครับ ไม่ปลอดภัยแล้ว อย่าไปเลือกมันนะ ให้เลือกตัวนี้เลยครับ ดับเบิลยู พี เอ ทู Personal จำชื่อนี้ไว้เลย เพราะนี่คือมาตรฐานที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับการใช้งานตามบ้านในยุคนี้แล้วครับ พอเลือกระบบความปลอดภัยเสร็จ ก็แน่นอน ต้องตั้งรหัสผ่านครับ กฎเหล็กเลยคือต้องยาวอย่างน้อย แปด ตัวอักษรนะ แล้วก็มีเคล็ดลับนิดนึงคือ พยายามผสมผสมกันไปครับ มีทั้งตัวพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่ตัวเลข แล้วก็สัญลักษณ์พิเศษ ยิ่งผสมเยอะ ยิ่งเดายาก แต่ก็ต้องเป็นรหัสที่เราจำได้ด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเข้าบ้านตัวเองไม่ได้ ยุ่งเลย และเมื่อทำทุกอย่างครบถ้วนตามนี้แล้ว ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ เครือข่าย Wi-Fi ที่บ้านของเรา ตอนนี้พร้อมใช้งานแบบเต็มรูปแบบ และที่สำคัญคือ ปลอดภัยหายห่วงแล้วครับ เอาละครับ ตอนนี้ network ใหม่ของเราก็พร้อมแล้ว คำถามสุดท้ายก็คือ แล้วอุปกรณ์ชิ้นแรกที่จะเอามาเชื่อมต่อคืออะไรกัน จะเป็นมือถือ คอมพิวเตอร์ หรือว่าเครื่องเกมคอนโซล ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ก็ขอให้สนุกกับการท่องโลกอินเทอร์เน็ตผ่านเครือข่ายใหม่เอี่ยม ที่ตั้งค่าด้วยฝีมือของเราเองนะครับ